นะครับ ตอนนี้
หนึ่งสองสาม โอ้หล่อหล่อกว่าในรูปเยอะเลย อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม แน่โอเค
โอ้เหมือนชาวบ้านเขากำลังรอบัวขาวกันนะครับ ข่าวบัวขาวจะมานะครับ เดี๋ยวถามคุณพี่ครับสวัสดีครับ
นึกว่าพี่เป็นบัวขาวซะอีก
เห็นว่าวันนี้บัวขาวจะมาเหรอครับ ฮะ วันนี้บัวขาวจะมาเหรอพี่ มาเหรอ อยู่ไหนอ่ะ อยู่น้ำโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวพอดีผมจะไปชกกับบัวขาวครับ <laughs> มันเตรียมเวทีให้ผมแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเตะมันหน่อยเนาะ โอ้นี่ชาวบ้านก็ มา เที่ยวชมนะครับ ชมบัวขาวนะครับ หันยังครับบัวขาว
บัวขาวอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ที่รถสีขาวอ่ะ
รถสีขาว
ท้ายรถสีขาวอ่ะ
โอ้แล้ว ครับครับ อ่ะมาจังหวะพอดีเลยนะครับนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอถ่ายรูปกับบัวขาวสักรูปนะครับ อ่ะ โอ้พี่บัวขาวขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหม
ได้ครับ
เจอ นะครับบัวขาวนะครับตอนนี้
หนึ่งสองสาม โอ้หล่อหล่อกว่าในรูปเยอะเลย อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม แน่โอเค ขอบคุณค่ะ
มาทำอะไรครับ บริจาคสิ่งของ
มาทำกิจกรรมบริจาค
อ๋อครับครับครับ
ครับวันนี้ก็
แล้วปกติอยู่แม่แตง
ใช่ครับ
แม่แตงเป็นหลัก สอนมวย
ใช่ครับ
นะครับ มวยเด็กสอนไหมครับ
สอนหมดครับ
สอนหมดนะครับ นี่นะครับบัวขาวนะครับ แล้ววันนี้จะขึ้นชกกับผมไหม
ได้ครับถ้ามีค่าตัวผมซัดหมดเลยครับ ไม่เกี่ยงครับถ้ามีค่าตัว
ดูลำแข้งแล้วไม่น่าจะได้ดูน่องก็ต่างกัน <laughs> ไปดีกว่าครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนช่องบกวิเชษฐ์ YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เสื้อยืด หมวกสติ๊กเกอร์ 4x4 ราคาย่อมเยา Line ID @BMU5647Z.